สวัสดีค่ะน้องเกด
ไม่มีการ
ฮะหนูทำอะไรคะน้องเกด
เย็บผ้า
หนูกำลังจะจัดตัดชุดนี้เหรอฮะ
บ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เรื่องคือจะเย็บตัวนี้
ไว้
<laughs>
แต่
หนู
เย็บผ้า
มันยุ่ง
เย็บ
เป็นเหรอ
มากเลยให้มันดูของ
เล่นๆแค่นี้
อ่าหนู อ๋อเย็บได้เล่นอ่ะเย็บให้ดูหน่อยค่ะ
แต่ทองบอกให้ทำกากบาทแต่
อ่าอากากบาทอ่ะลองดูดิทำไง
อ่ะ
ว่าหนูทำไม่ได้อ่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
หนูทำใส่
หนูทำได้
อ่ะ
อ๋อ
หลุด
เรื่องของเรื่องคือให้เย็บตัวนี้แต่ยุ่งมากแล้วตัวจริงให้
ได้หลุด อ๋ออุ้ยมีตัวเด็กๆด้วยเหรอฮะ ทำไมถึงมีตัวเด็กๆด้วยอ่ะ หืม
ก็ของเล่นนี่เรา
ของเล่นเหรอเย็บได้จริงป่ะมามา
มามาร้อยเข็มให้ก่อนเย็บก่อน
ร้อยเข็มให้ก่อนเดี๋ยว
ร้อยได้ให้ก่อน
มามาทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะฮะได้ดอกมา
มามาเคยใช้เป็นเด็กๆจากตัวเนี้ยแต่มามาลืมไปแล้ว
อ้าวจะได้เรื่องไหมเนี่ย
โอ้
ขั้นแรกต้องทำไงอ่ะ
ร้อยได้ก่อนค่ะใส่อย่างนี้เสร็จ
อ๋อ
เนี่ย
ใช่ไหม
ไปไหนอ่ะ กินไปไหน
ร้อยได้นะคะเขาก็จะมีเบอร์บอกว่าให้เอาได้ใส่ตรงนี้
อ๋อ โอเค
ร้อยตรงนี้ขึ้นมาโค้ง
อ่า
ก็นี่ไง
โค้งแล้วก็มาถึงเลข 3เห็นไหม
แล้วก็ ยังไงอ๋อ
แล้วก็ลงมาตามนี้เลยค่ะมันมีลำดับอยู่
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ใส่
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
ยังฮะ
ฝามันอยู่ไหม
อ่ะ
ฝาอยู่ไหม
เห็นแล้วเราจะร้อยให้ได้นะคะเราต้องอมก่อน
แล้วไงฮะ ต้องอมด้วยเหรอพูดจริงเหรอ
ให้ได้มันเปียกไงไม่งั้นมันไม่เปียก
ไม่งั้นมันก็
อ๋อ
นะคะ
มันไม่งั้นจะไม่ขลัง
ป๊า
มันต้องเจิมน้ำลายก่อน
ไม่ใช่ อาม่าต้องเอาหน้าไปข้างหลังนะ
เปิดไฟอีกดวง
หน้าไปข้างหลัง
ได้ตรงนี้ไฟ
อ้าวแอนเอาหน้าไปข้างหลังสิ
เอาไฟ
เดี๋ยวก่อนนะมาม่าตาไม่ดีแล้ว
เอาตาย รู้เรื่องไหมเนี่ย ระหว่างรอดูลูกแม็กกี้กิก้ากิก้ากิก้า
ได้แล้ว
กิกี้กิกี้อ่ะได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
อ่ะ อ่ะกะเกตเข้าไปเร็ว
อ่ะเก็ตมา
อ่ะเกตมา เข้าไปเร็วอ่ะ เกตเย็บผ้ากายกายเป็นเปล่ากาย
ไม่เป็น
กลายเป็นผู้ชาย
กายเป็นผู้ชายกายเล่นอย่างเดียว
กายก็อยากเย็บแต่
อ่ะเร็ว
เย่ไม่ให้เย็บ
อ่ะ
ไม่ให้เย็บที่ไหนเรา
เจเจ นี่เกตจะเย็บอะไรคะ น้องเกตจะเย็บอะไรคะ
เย็บอะไรก็เย็บผ้า
เย็บเล่นๆใช่ไหมอ่ะลองดูเลยเริ่มเลยค่ะ
ไปมหาชัยก็ไป
ขาลงให้ยัง
อ่าโอเคจะได้เรื่องไหมฮะโอ้โห โอ้โห อะไรฮะ
ผ่อนเบาหน่อยเก็บไปด้วยนะ
โอ้ โห ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ หยุดค่ะหยุดค่ะหยุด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 ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือปล่อยขาแล้วไงฮะลองหมุนไปเป็นตัว G ตัว G ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ฮะเป็นตัว G ไม่ได้เหรอ
ขา
เดี๋ยว
นี่ใช่ไหม
ไอ้นี่เร็วนะ
ยังไงฮะ
อันไหนเร็วดูสิ
ยังไงฮะแล้วเย็บเป็นอะไรอ่ะเย็บเล่นๆเหรอถัดไปถัดมาอย่างเงี้ยเหรอ
ปักเข็มอ่ะปักเข็มอ่ะ จับดีๆเดี๋ยวขาไม่จับอีกแล้วขาไม่ใช่ เอาขาลงก่อนหมุนก่อนแล้วก็
นี่ค่ะ
เอาเอา
แล้วเย็บอีก
อ่ะลุยค่ะ
เย็บ
เหยียบสิคะเหยียบ
เดี๋ยว
งงแล้วค่ะ
งงค่ะอ๋อ
ทำมั่วๆ
ไหนๆก็ลองทำเป็นอย่างอื่นได้ไหมฮะสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมค่ะได้ไหม
ไม่จริงๆนะให้
หนูก็
ฮะ
มันเย็บลองเย็บจริงดูก่อนฟื้นความจำแล้วค่อย
อืม
ยกก่อนยกหยุด
อย่างนี้แหละค่ะ
หยุดเสร็จแล้วเดี๋ยว
ฝัง
นี่เข็มมันอยู่ข้างบนอยู่ใช่ไหมเกต้องหมุนแป๊บนึงอย่าเพิ่ง เข็มลงให้มันปักผ้า ยกขาขึ้นค่อยๆหมุนผ้า
นี่มันมีปุ่มให้เข็มมัน
อันนี้มันสำหรับนี่ไงแต่ถ้าเราจะ
จะได้เรื่องไหมเนี่ย อ่า
ไม่ถึงละ เดี๋ยวประตูมาเดี๋ยวซื้อใหม่
เกิดอะไรขึ้น อ้าว กายเกิดอะไรขึ้น
มาสอนจับยังไงลูก
อ่า
ข้างนี้ตรงนี้ข้างนี้
อ๋อ
ค่อยๆดึง
ไหนไหนเขาเย็บอะไรได้มาดูสิ
ยังอันนี้ผ้าเปล่า
อ๋อนี่ผ้าเปล่าอ๋อ
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
อ๋อ
เข็มก็พอแล้ว
นี่เย็บเป็นอะไรคะเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปอะไร
ป๊าสั่งได้ไหมว่าเอาเป็นรูปอะไร
ไม่ได้เพราะว่าหนูเพิ่งทำ
นี่จะบอกว่าฟังก์ชันของจักรเนี่ย นอกจากเย็บเป็นเส้นตรงเป็นเส้นได้ธรรมดาเขายังสามารถปรับเป็นลายได้ด้วยนะคะ
อ่า
นี่เป็นลายตามนี้เห็นปะป๊าซูมดูใกล้ๆสิ
อ๋อ อัน นี้ยี่ห้ออะไรคะเขาจ่ายไหมคะต้องพูดไหมคะไม่จ่ายไม่พูดค่ะอ่ะอ่ะอ๋อเบอร์นี้นะคะโอเค
ไม่จ่าย <laughs> ใช่ มีเป็นทำเป็นลายต่างๆได้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ อ่ะเกสลองเอาลายต่างๆหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหทำไม่เป็น
ฮะ เอาทำไม่เป็นเหรอมันไม่น่ายากนี่มันกดเบอร์ป่ะ
ไม่ยากเหยียบไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง
เอออ่ะลองลายมาอย่างอื่นมั่งเกสเลือกหนึ่งลายหยุด
stop หยุด
stop ก่อน
stop หยุดค่ะ
นี่เอาลายไหน
เดี๋ยวก่อน
เอาลายไหน
แอนต้องตั้ง speed ด้วยนะ ดูดีๆนะ
ค่ะ
นี่เอาลายไหนป้าว่า น่าจะเป็นลายดอกไม้อันนี้ ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เอาง่ายๆก่อนได้ไหม
เอาบาร์เบอร์ 61
แป๊บหนึ่ง
เหมือนกันแหละเออ
อ๋อดู
ไม่ เอาง่ายๆก่อนได้ไหมเพราะว่าเอาเบอร์เท่าไหร่นะ
มันเหยียบอย่างเดียวเกสมันเหยียบอย่างเดียว
เออมันก็เหมือนกันแหละ
ไม่ได้
อ่ะเบอร์ไหนนะ
กาย
เออมันเย็บแล้วมันเป็นอย่างนี้เลย
กาย ไป ปลดไม่ออก
นี่เบอร์81นะ81ก็คือรูปอะไรเนี่ยรูปเรือเจ๊จะ
เหยียบไปเรื่อยๆนะคะเกส
เอารูปเรือค่ะ ห้ามปล่อยนะคะ จากวันนี้จากอาม่าจะพังก็วันนี้ <laughs> อ่าอ่ะอ่ะสวยละอ่ะโอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
ไอ้ชอบ
สวยมากเลยค่ะ ฮะสวยยัง
ดูหน้า
ยังน่าลุ้นมากเลยหน้าแบบกังวลว่าจะเสร็จไหม
กลัวลูกเดี๋ยวมันก็ออกมา
ไปเลยเหยียบไปเลย
อ่า
ใช่ เหยียบไปเรื่อยๆ
อ่า อัตโนมือหรืออัตโนมัติแค่เนี้ย
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเพราะนี่เขาจะปัด
โอ้โห
มันดูไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะ
ช้า ไม่
คือจริงๆมันถ้าทำเป็นรูปอันนี้ต้องใช้ด้ายหรือไหมเส้นเล็กๆค่ะ
ปัดช้าอยู่
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยพอมันใหญ่มันไม่สวยอ่ะ
ปรับให้มันเร็วอย่าเลย
โอ้โหนี่มันทำงานนะ จักรมัน
ได้ไม่ทำอะไร
ได้แล้วหยุดหยุด ได้แล้วสองพันละ
ได้แล้วเหรออันนึงเหรอ
ยกตีนผีขึ้น
ยกดินผีขึ้น
ยกนี่กดนี่
ไหนผีฮะผีอันไหนฮะ
ตีนผี
ดินผีคืออันนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนึกว่ามีผีค่ะมีไหมฮะ
ตัวที่กดผ้า
อ๋อมีผีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะฮะอ๋อ
นี่ เห็นไหมมันไม่ค่อยสวยมันต้องใช้ไหม
โอ้โห โอ้โห นี่เกดเย็บเองเลยนะเนี่ย
ก็มันนี่ไงก็มัน
อ๋อ โอเค
มันต้องเป็นไหมสีนะ
ใช่
แล้วตัดยาวๆยาวๆยาว
อ่า
ตัดยาวๆไม่งั้นจะต้องย้อมใหม่
ๆยาวดึงไปยาวๆ ดึงไปยาวๆแล้วค่อยตัดอ่ะตัด
ได้
อ่ะ
ได้
เนี่ย
ยังไม่ออกไอ้อันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวก็หลุดอ่ะหลุดละ
หลุด เป็นไงมาเจ๊งไปแล้วเหรอ
ไป
น้องเกดทำ
ไม่ไป
เจ๊งกระบงแล้ว
ทำหลุดอ๋อทำหลุดอ๋อโอเค อ่ะ
ไม่ให้ไป
อ่ะโอ๊ย
เอา
เข็มตำ
เอาเหรอเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
งั้นเอาอีกที
มา อ่ะ
อ่ะจะทำอีกไหม
เกดทำอีก
งั้น bye bye เพื่อนๆแล้วกันใครว่าเย็บเก่งเม้นนะ bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย